สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีกุมทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกหก นะคะ แล้วก็รวมถึงคำแนะนำนะคะ จากพลังงานของ Mother Divine ในช่วงของนวราตรีที่จะมีขึ้นในช่วงของวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ด้วยค่ะ การแบ่งตารางราศีของช่องเรานะคะ จะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะรับชมในการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทยหรือลัคนาราศีก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ อย่างไรก็ตามมันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมที่จะรับชมด้วยการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ ในส่วนของการพยากรณ์ในด้านการงานของคุณในเดือนตุลาคมนี้กันค่ะ ไพ่ที่ชาวราศีกุมได้ในเดือนนี้นะคะ Three of Wands The Emperor นะคะ Five of Wheels ค่ะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานมีความก้าวหน้านะคะ จากจุดที่คุณอาจจะเคยเป็นลูกน้อง เป็นบริวาร เป็นลูกจ้างเขานะคะในช่วงเดือนนี้ค่ะ คุณจะได้รับการสนับสนุนการ support การผลักดันนะคะ จากหัวหน้าจากผู้หลักผู้ใหญ่ในชีวิตที่เขาเล็งเห็นในเรื่องของศักยภาพของตัวคุณนะคะ เขาจะผลักดันและให้โอกาสคุณในการที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งใหม่ๆของอาชีพการงาน เขาอาจจะมีการ offer ตำแหน่งงานใหม่ให้คุณนะคะ หรืออาจจะให้คุณเนี่ยโยกย้ายสาขาเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานที่ทำงานนะคะ หรืออาจจะให้คุณเนี่ย ได้ทดลองทำโปรเจกต์ใหม่ อย่างเช่นการติดต่อประสานงานกับชาวต่างชาติต่างประเทศหรืองานออนไลน์นะคะ หรือบางคนบางท่านนะคะ อาจจะมีไอเดียความคิดในการที่จะต่อยอดธุรกิจของคุณ เพิ่มสาขานะคะ ขยายกิจการนะคะ ขยับขยายในเรื่องของสถานที่ทำงานนะคะ ออฟฟิศนะคะ ต่อเติมนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการสร้างเครือข่ายให้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะหรือบางคนบางท่านนะคะ อาจจะมีการลงทุนนะคะ ศึกษาเรียนรู้อะไรบางอย่างเพื่อพัฒนาบุคลิกภาพหรือในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับด้านการเงินการลงทุนนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ บางคนบางท่านนะคะ ก็อาจจะมีไอเดียในการที่จะลาออกจากการเป็นลูกจ้างนะคะ การเป็นลูกน้องเขานะคะ เพื่อก้าวเข้าสู่วงการธุรกิจแบบเต็มตัวนะคะ อยากจะเป็นเจ้านายตัวเองบ้างแล้วในตอนนี้นะคะ โอกาสดีมากๆค่ะ จังหวะดีมากๆเลยนะคะ แล้วคุณก็สามารถที่จะทำได้ดีด้วยนะคะ บริหารจัดการต่างๆได้ดีมากนะคะ แต่ว่าภายในใจลึกๆของคุณนะคะ คุณอาจจะรู้สึกกังวลใจนะคะ ในเรื่องของเงินทุนนะคะ หรือในเรื่องของความมั่นคงของคุณและตัวองค์กร หรือแม้กระทั่งการรับผิดชอบ ลูกน้องลูกจ้างในระยะยาวนะคะคุณอาจจะมีความกังวลใจนะคะว่าในเรื่องของเงินทุนนะคะงบที่คุณมีเนี่ยจะสามารถ cover นะคะในช่วงที่คุณรอในเรื่องของการคืนทุนหรือการได้ผลกำไรหรือเปล่านะคะในตรงนี้เนี่ยเตยมองว่าศักยภาพของตัวคุณมีนะคะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการคิดวิเคราะห์นะคะเกี่ยวกับการเงินการลงทุนได้เลยนะคะคุณจะทำได้ดีมากๆและที่สำคัญนะคะคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่ในชีวิตที่ให้การ support สนับสนุนให้ความรู้คุณได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในระยะยาวก็ไม่จำเป็นที่จะต้องคิดหรือกังวลอะไรมากนักนะคะจัดการบริหารรายรับรายจ่ายให้สมดุลก็พอแล้วนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะในส่วนของการเงินค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าชาวราศีกุมในช่วงเดือนนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือว่าขยับขยายลงทุนอะไรเพิ่มเติมกับธุรกิจการงานของคุณนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ยคุณก็จะ work hard กับเรื่องของการเงินการทำบัญชีนะคะหรือเอ่อการที่จะลงทุนกับตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะไพ่ที่คุณได้นะคะ Queen of Wands ค่ะ Page of Cups นะคะ แล้วก็ Six of Wands ค่ะ คุณมีความมั่นใจ มีคุณมีศักยภาพ มีไอเดียความคิด และมีผู้หลักผู้ใหญ่ลูกน้องบริวารที่สนับสนุนคุณดีมากๆเลย แล้วแถมคุณนะคะยังเป็นสายมูที่แท้จริงด้วยนะคะ คุณรู้จักในเรื่องของการทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงนะคะ หรือขอพรสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีของดีติดตัวอยู่นะคะสำหรับชาวราศีกุม เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ค่ะการเงินนะคะจะเป็นไปแบบที่คุณคาดหวังคาดคิดเลยนะคะเอ่อไม่ว่าคุณจะลงทุนในด้านใดก็ตามในช่วงเดือนนี้จะเป็นผลดีกับคุณในระยะยาวอย่างแน่นอน แต่ที่บอกว่าจะเอ่อเป็นผลดีในระยะยาวนี่เป็นระยะยาวจริงๆนะคะ ถ้าคุณจะรีบร้อนเอาทุนเอากำไรคืนมาเดือนนี้เนี่ยยังอาจจะยังไม่ถึงเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการสำรองนะคะ มองการไกลเอาไว้หน่อยนะคะ สาม เดือน หก เดือนข้างหน้านะคะ ยังคงบริหารจัดการยังทำให้เงินมันโฟลว์ได้อย่างไรนะคะ คุณจะต้องมีการจดบันทึกนะคะ แล้วก็อาจจะใช้ตัวช่วยนะคะในการลดขั้นตอนในการทำงานยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อย่างเช่น เอ ไอ นะคะ ระบบ ไลน์ Ad Official อะไรต่างๆ ที่สามารถจะเป็นเครื่องมือในการที่จะ ทำให้ต้นทุนของคุณถูกลงนะคะ ก็จะเป็นการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินที่ดีสำหรับคุณแล้วก็เหมาะคุณมากนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเตยมองว่าชาวราศีกุมจะมีในเรื่องของการเงินที่ดีที่โฟลว์ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนแล้วก็ไม่ได้ขาดมือนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะ ไม่แน่นะคะในบางคนบางท่านนะคะ อาจจะมีรายรับที่มากกว่าปกติด้วยซ้ำนะคะ เพราะช่วงนี้นะคะ คุณมีเสน่ห์ในการพูดในการเจรจาหรือบางคนเนี่ยไม่ต้องพูดเลยนะคะ แค่ไปนั่งเฉยๆในที่ประชุมนะคะ ก็ได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างนะคะ ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะมอบหมายไว้ใจคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้การเงินนะคะ ไม่มีขาดมืออย่างแน่นอนค่ะ เป็นจังหวะเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีกุมแน่ๆนะคะ เรามาดูกันในส่วนของความรักกันบ้างนะคะ ความรักของชาวราศีกุมในเดือนนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีไม่แพ้กันนะคะ ไพ่ที่คุณได้ค่ะ Two of Wands นะคะ Knight of Cups แล้วก็ The Hermit นะคะสำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้นะคะ คนโสดนะคะ คุณจะมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้ทำความรู้จักใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นรักออนไลน์นะคะ ทางไกลนะคะ หรืออาจจะได้บังเอิญเจอกันเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องการประชุมงานหรือการสัมมนา บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะเจอกันตามสถานที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ อย่างเช่นวัด อย่างเช่นการไปปฏิบัติธรรมอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศของการเรียนรู้ทำความรู้จักที่ดี แต่ยังไงก็ตามนะคะ ในเรื่องของการที่จะพูดคุยหรือการพัฒนาความสัมพันธ์ การมีคอมมิตเมนต์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ ที่สำคัญคือจะไม่ได้เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าคุณทั้งคู่นะคะอ๋อมีโลกส่วนตัวที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคด้วยในการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่ยังไงก็ตามเตยว่ามันก็เป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีเลย เพราะฉะนั้นถ้าได้รู้จักใครบางคนนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ สามารถที่จะ keep contact เอาไว้นะคะ แล้วก็ลองดูว่าจะพัฒนากันไปในทิศทางไหนนะคะ อย่างน้อยคุณก็น่าจะได้กัลยาณมิตรอีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตส่วนคนที่มีคู่ดีอยู่แล้วนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ตุลาคมนี้ค่ะ จะมีบรรยากาศของความรักความสัมพันธ์ที่ชื่นมื่นมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ใครที่ไกลกันนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางเพื่อที่จะใช้เวลาร่วมกันนะคะ หรือบางคนบางท่านไม่ได้สะดวกในการที่จะเดินทางนะคะ ก็อาจจะมีการที่ได้พูดได้คุยนะคะ ได้สื่อสารนะคะ ได้ทำความเข้าใจได้เรียนรู้กันมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของไอเดียความคิดในการที่จะพัฒนา ความสัมพันธ์กันอีก step หนึ่งเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นนะคะ เป็นไอเดียในช่วงเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะคะ ก็จะมีการอมองการไกลในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ร่วมกันนะคะสำหรับใครนะคะที่อยู่ในสถานะความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีกุมก็อาจจะมีการถอยห่างออกมาอีกสัก step หนึ่งในด้านของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เพื่อที่จะอยู่กับตัวเองแล้วก็พิจารณาว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยคุณอยากจะไปต่อหรือพอแค่นี้กันแน่นะคะ อย่างไรก็ตามชาวราศีกุมนะคะ ก็จะมีสติในการที่จะตัดสินใจนะคะแล้วเมื่อคุณได้อยู่กับตัวเองนะคะ ทบทวนความรู้สึกของตัวเองคุณก็จะได้รับคำตอบว่าความสัมพันธ์นี้มันคู่ควรที่คุณจะเก็บเอาไว้ในชีวิตคุณต่อไปหรือไม่นั่นเองนะคะ เรามาดูกันต่อในส่วนของสุขภาพของชาวราศีกุมในช่วงเดือนตุลาคมนี้กันนะคะไพ่ที่คุณได้ค่ะ The High Priestess แล้วก็ Ace of Cups ค่ะสำหรับเดือนนี้ชาวราศีกุมนะคะ ควรที่จะ balance ในเรื่องของสุขภาพนะคะทางกายและใจนะคะ ในเรื่องของระบบของของเหลวในร่างกายระบบไหลเวียนโลหิต ดื่มน้ำเปล่าให้มากขึ้นให้บ่อยขึ้นระหว่างวันนะคะ แล้วก็อาจจะทำสมาธินั่งสมาธิก็จะทำให้คุณเคลียร์พลังงานลบได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีการออกกำลังกายอย่างเช่นการโยคะนะคะ คอยหมั่นสังเกตตัวเองนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของฮอร์โมนนะคะ ประจำเดือนมาผิดปกติเนี่ยก็ให้รีบไปเช็คให้ไปหาหมอหาสาเหตุกันนะคะ ถ้าสำหรับคนที่เป็นคุณผู้ชายนะคะ ให้สังเกตตัวเองในเรื่องของอาการของต่อมลูกหมากนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของเอ่อการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ด้วยเช่นกันนะคะก็ประมาณนี้ เรามาดูกันต่อในส่วนของวิธีการเสริมดวงนะคะ ที่อยากจะแนะนำกับชาวราศีกุมในเดือนตุลาคมนี้นะคะไพ่ที่คุณได้ค่ะ Four of Wands แล้วก็ The Hangman สำหรับเดือนนี้นะคะ แนะนำให้ชาวราศีกุมปัดฝุ่นเช็ดถูหิ้งพระที่บ้านนะคะ แล้วก็ไหว้พระสวดมนต์ที่บ้านเนี่ยแหละ หรือถ้าใครอยากจะเสริมดวงในเรื่องของสุขภาพการเงินการงานให้ปังยิ่งขึ้นไปอีก สามารถที่จะสักการะขอพรกับพระอุปคุตก็ได้นะคะ ก็จะช่วย ให้คุณเนี่ยมีโชคมีลาภเพิ่มเข้ามามากขึ้น ก็ทำให้ดวงชะตาของคุณจากที่ปังอยู่แล้วในเดือนนี้นะคะ ก็จะปังยิ่งขึ้นไปอีกสำหรับชาวราศีกุมนะคะ เรามาดูกันต่อในส่วนของคำแนะนำนะคะ จาก Mother Divine ค่ะ องค์พระแม่ต่างๆนะคะ ในช่วงนวราตรีนี้นะคะ สิ่งที่ท่านอยากจะแนะนำกับคุณนะคะ ไพ่ที่คุณได้ค่ะ Six of Cups ค่ะในช่วงเวลานี้นะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้เนี่ย คุณจะมีพลังงานที่สดใสค่ะ ด้วยความที่คุณเนี่ย มีโอกาสที่จะได้ใช้เวลากับคนที่คุณรักนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของคนรักของคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรในชีวิตของคุณนะคะ อาจจะมีใครบางคนนะคะที่วนเวียนกลับเข้ามานะคะ ในการพูดคุยทำความรู้จักกับคุณนะคะ อาจจะไม่ใช่แค่แฟนเก่าอย่างเดียวนะคะ แต่อาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนนะคะ สมัยมหาลัยที่บังเอิญได้เจอกัน แล้วก็ได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะ มีบางคนบางท่านที่อาจจะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเพื่อนเก่าๆด้วยนะคะ หรือเอ่อถ้าไม่ได้พัฒนากันก็จะมีโมเมนต์ที่ดีในการที่จะได้กินได้ดื่มได้เที่ยวด้วยกันนะคะ ถือว่าชาวราศีกุมเนี่ย จะได้ใช้เวลาในช่วงของเดือนตุลาคมนี้อย่างมีความสุขแน่นอนนะคะ รายล้อมไปด้วยความสุขความรักจากกัลยาณมิตรรอบๆตัวของคุณนั่นเองนะคะ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกุมก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เป็นภาพรวมนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมที่จะรับชมด้วยการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปค่ะแต่ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเตด้วยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ